เข้ามาเมนในไอจีที่แบบส่งรูปคู่ว่าดีเนาะละครเรื่องนี้เหมือนเล่นกับพระเอกที่ดังกว่าที่แล้ว
อ๋อครับก็ ผมก็ไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรเรื่องไม่ได้คิดมากอยู่แล้วครับเพราะก็ก็เป็นเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลอะไรเงี้ยเราก็ไปห้ามความคิดของคนไม่ได้แล้วก็ผมก็อยากให้ ก็เต็มที่ครับน้องมิ้นก็เต็มที่แน่นอนก็ก็ฝากไว้ด้วยครับเรื่องนี้
มีคนมาเม้นอย่างนี้เรารู้สึกกดดันไหมคะ
ไม่เลยครับก็อย่างที่บอกครับเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเนาะเราเราเราก็ไม่ได้เอาเอาตรงนั้นเข้ามาอยู่ในแบบเอามาคิดมากครับเราก็ตั้งใจทำงานของเรา
กลัวว่าจะเกาเหลากับพระเอกคนเก่าๆของเขาไหม
ไม่มีแน่นอนจ้ะ
เรื่องเรื่องเรื่องอะไร
ครับ เออเรื่องอะไรครับ
ละครค่ะละคร
อ๋อสองหัวใจนี้เพื่อเธอครับ
โอ้เวลามีข่าวมาแบบนี้มันแบบบั่นทอนเราบ้างไหมในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บั่นทอนเลยครับผมคิดว่าบางทีก็เป็นอย่างที่เขาบอกเป็นความคิดเห็นของของคนเราห้ามเขาไม่ได้จริงๆแล้วเราก็เราก็งานตรงนี้เราก็ต้องต้องเต็มที่แล้วเราก็ถ้าเอาตรงนั้นมาบั่นทอนเนี่ยจะทำให้งานเราไม่ดีทำแล้วเรากังวลอะไรเงี้ยครับก็อยากให้เปิดใจดูกันก็เต็มที่ครับทุกคนก็เต็มที่แน่นอน
แต่เหมือนเราเป็นคนหนึ่งเนาะที่แบบว่าอยู่เล่นละครมาแต่แบบยังไม่ค่อยมีคู่จิ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเราแบบ
จ้ะ มีดีไหม ก็ไม่เป็นไรครับเราก็เราก็เอ่อ มีครับพี่มาริโอแต้วพี่ตอนนี้เขามีแฟน มีมีมีพี่มีอยู่
ค่ะแล้วถ้าตอนนี้ถ้าสมมติว่าเล่นละครแล้วจะจิ้นกับมิน
ครับ
เราจะกลัวแฟนคลับของแต้วเขาจะแบบ
ไม่เลยครับก็ถ้าเราถ้าเราไปกลัวอย่างนั้นก็คงเราคงไม่ได้ร่วมงานกับใครครับเราก็เราก็ทำให้เต็มที่ครับอย่างอย่างแบบว่าต่อให้เราได้ร่วมงานกับใครเราก็มีประสบการณ์ใหม่ๆได้ได้ร่วมงานกับคนหลายๆคนผมว่ามันก็ดีครับ
ใช่ใช่มิ้นท์มิ้นท์ชลิดา ค่ะน้องพี่ขอถามเรื่องของน้องเจนจันจิหน่อยนะคะพอดีว่าเหมือนกับว่าเขายังโดนแฟนคลับโจมตีแล้วก็แอนตี้ไม่เลิกถึงขั้นบอกว่าถ้าไม่ยุ่งถ้าไม่เลิกยุ่งหรือเนี่ยจะบุกแบบไปข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยคือมันค่อ้นข้างรุนแรงอ่ะ
ครับ อืม โอ ย อันนี้ก็ไม่ไม่ใช่สิ่งที่ผมว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้ามานั่งเขียนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่อะครับแล้วก็เออมันผมว่าอย่าพูดถึงเลยดีกว่าครับ
แบบขู่อย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะเราเป็นห่วงไหม
เขาเคยปรึกษาเราไหมโอ้เขาเคยปรึกษาเราไหม
ไม่ครับเขาไม่ไม่ได้คิดเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็เราก็ออกมาบอกว่าเออเราคบกันในแบบไหนก็จบอะครับ
เราเป็นห่วงไหมคะ
แล้วตอนนี้ยัง
เป็นห่วงครับ
ตอนนี้เขายังมีแบบว่าแฟนคลับมาโจมตีอะไรแบบนี้อีกไหม
อันผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยสัมภาษณ์จันจิไปจันจิเขาก็เครียดเหมือนกันแล้วแบบเห็นว่าเราก็เครียดด้วย
อ๋อเหรอ ก็ก็ไม่ถึงโอ้ไม่ถึงกับซีเรียสมากครับเพราะว่าคิดว่าเออบางทีเราไปห้ามความคิดคนไม่ได้เราก็ได้แต่บอกความจริงว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าคะถึงยังไม่ค่อยกล้าพูด
ไม่ไม่ครับไม่ไม่เกี่ยวเลยครับ
แต่หลาย คิดว่ามันแรงไปไหมคะ
ค่ะ
ที่บอก
เออไม่นะครับเขาไม่ได้ไม่ได้คุยเราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้
เป็นห่วงเขาบ้างเป็นห่วงเขาไหมคะกลัวแบบอะไร
อืมผมว่าเรื่องแบบนี้มันก็ คือถ้าจะเขียนขนาดนั้นก็ผมว่ามันก็เกินไปนิดนึงครับมันมันไม่ใช่สิ่งที่แบบน่ารักเลยพี่มันก็ไม่ work เลย ไม่หนับหนุนเลยอย่างเงี้ย
เรารู้สึกแย่ไหมคะที่แบบว่าพอเราจะคุยหรืออะไรยังไงกับใครอะไรเงี้ยแต่แฟนคลับเขาไม่โอเคอะไรเงี้ยแบบ
ไม่ ไม่ไม่ได้ซีเรียสครับก็ผมก็ผมก็ เราก็บอกตามความจริงครับว่าเราเออเป็นยังไงเราก็บอกไปแล้ว
แล้วถ้าเป็นแบบนี้โอ้จะมีวิธีปกป้องจันจิยังไงบ้างอะ
โอ้โหก็ปกป้องอะฮะก็ไม่มีครับเนี่ยโอ้ยก็บอกความจริงตลอด
คือจริงที่สถานะกับเรา กับจันจิยังยังเป็นเพื่อนกันอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าเจอกระแสอย่างนี้ทำให้เราต้องห่างกันเลยไหมโอ้เพราะว่า
ไม่เกี่ยวครับเพื่อนเราก็คบกันได้นานครับ
อืมก็คือก็คือไม่คืบไม่อะไรเลย
ใช่ครับ
ยังเป็น
ใช่ครับ